เต้นมั่วๆอย่างนี้นะโป้เต้นได้
กูว่านะเดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนตอนที่มันอยากเป็นนักฟุตบอลตอนปีหนึ่งนะ
พอมันขึ้นปีสองมันก็อยากเป็นมือกีตาร์มึงก็ไปทำกีตาร์เขาพังพอตอนนี้ก็อยากเป็นนักเต้น
อุ้ยน้องคนนี้น่ารักจังเลยอะค่ะใครเองคะพี่ปุณ
น้องชาย
น้องชาย
เฮ้ยปู่เรา
ถ้าสงสัยจะมีหลานเป็นตุ๊ดว่ะ แล้วตกลงมากรุงเทพทำไม
ก็มาดูใจไง
เชื่อก็บ้าแล้ว
นายสอนเต้นใช่ไหม เรามีตังค์นะนายคิดเท่าไหร่เราจ่ายได้
น้องครับถ้ามึงอยากเก่งมึงต้องหัดเองนะครับ
นี่เข้าใจยากยังไงเนี่ย ผมบอกแล้วไงว่าไม่เอาผู้หญิงสอนน่ะ จะจีบเด็กก็จีบไปดิทำไมต้องเอาผมเข้าไปเกี่ยวเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย นี่ถ้าอยากจะนอนนะ ไปนอนที่บ้านนะโอ้โหที่นอนสบายกว่าตั้งเยอะ
ตัวมาอย่างนี้เข้าใจเปล่า
เออ เธอเสร็จปู่เราแล้วใช่ปะ
ปากแล้วเนี่ย
โอ้โห ท่านี้เลยเหรอ นึกว่าหกล้ม เอาน่า กลับไปเถอะถึงยังไงแกก็เอาชนะไอ้พวกนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
เออโป้มันห่วยเองอ่ะใครจะไปเหมือนปู่อ่ะ
ใครว่าคนอย่างปู่หลานเขาไม่เคยพลาด ลุงเองก็ไม่เคยเห็นปู่ของหลานเขาเต้นอีกเลยนะ มันเหมือนกับการพลาดครั้งนั้นทำให้เขาทิ้งชีวิตเข้ามาตลอด
First I in the face, I was plentify. Keep thinking I can never leave without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, but I go through and I learned how to get it. Yeah. Hush, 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 hush.
ยังไงอ่ะโป้ไม่ยอมทิ้งชีวิตแบบปู่หรอก
I let it go, baby, no, not I. I will survive. As long as I know how to live, I know it's still alive. I got all my life to live. I got all my love to give. I will survive. I will survive.
เมื่อไหร่จะโตสักที
ปู่ว่าแหลมเหล่ตรง จะเอาชนะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนิสัยอย่างนี้แหละที่ทำย่าเอาตายอ่ะ
Hush, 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 hush. There is no other way. I gotta
ปู่ เต้นแข่งกันหน่อยเปล่า
ไม่ได้กลัวแพ้นะเว้ย กลัวไม่ไหว